สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหน่วยบนนะครับผมดับหน่วยบนนะครับก็จะมีทั้งฝั่งนี้นะครับจะกลายเป็นเลขดับฝั่งนี้จะเป็นเลขเด่นนะครับสถิติตั้งต้น30ธันวา65นะครับผมนะเลขดับงวดวันที่30ธันวานะครับผมนะ66 65นะครับผมนะ47925 47925นะครับตรงนี้ก็ เหลือเลขเด่น01368นะครับก็จะเป็น0เด่น1เด่น2ดับ3เด่น4ดับ5ดับ6เด่น7ดับ8เด่น9ดับนะครับก็จะเหลือ0 1 3 6 8นะครับตรงนี้ก็ออก196นะครับเข้าที่เลข6นะครับตรงนี้ นะครับ หน่วยบนเข้าที่เลข6นะครับก็ มาที่196นะครับในส่วนของ17มกราคม66นะครับมาดูเลขดับนะครับ54802 54802นะครับก็จะได้เลขเด่น13679 13679นะครับก็มาที่เลข9นะครับมาดู0ดับ1เด่น2ดับ3เด่น4 5นะครับดับนะครับ6 7เด่น8ดับ9เด่นนะครับตรงนี้มาที่เลข9นะครับผมนะมาที่เลข9หลักหน่วยบนนะครับในส่วนของ1กุมภาพันธ์66นะครับผมนะ1กุมภาพันธ์66เลขดับ519 826นะครับ519 826นะครับตรงนี้นะครับเป็นเลขดับนะครับเด่นก็จะเหลือ0347 0347นะครับ1 0เด่นนะครับ1ดับ2ดับ3เด่น4เด่น5ดับ6ดับ7เด่น8ดับ9ดับนะครับตรงนี้เหลือเด่น0347 0347นะครับตรงนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้น4ตัวนี้อาจจะไม่มาก็ได้นะครับนะเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาตัวเลขเด่นมี5ตัวนะครับสำหรับงวดนี้มีแค่4ตัวนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าชื่นชอบหรือเปล่าถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ